สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆเอาเมนูน้ำยาไก่มาฝากค่ะ นี่ค่ะเป็นไงน่ากินไหมคะ ไปชมวิธีทำแบบรวบรัดของของปุยเลยนะคะ มาจ้าทุกคนวันนี้ทำน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาไก่นะคะปุยก็ตั้งน้ำแล้วนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ลงไปเลยนะไก่นะคะปุยโขลกกับพริกแกงกับกับพริกนะคะกับหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้โชว์เครื่องปรุงอะไรนะคะ ก็ทำแบบรวบรัดนะคะปุยใช้ไก่ เนื้อไก่ต้มนะคะ แล้วก็มาโขลกกับพริกแกงกับกับกับพริกแห้งนะคะ ก็กับหอมนะคะนี่ค่ะน้ำก็เดือดแล้วนะคะ ใส่กระชายลงไปใบมะกรูดเลยค่ะ เราจะมาปรุงรสชาตินะคะเพื่อนๆ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะรสไก่น้ำปลาค่ะน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆที่ขาดไม่ได้เลยใส่สองยี่ห้อนะคะวันนี้น้ำปลาร้านี่ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะเราจะทำกันแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกนิดนึงแล้วเราก็จะใส่ไก่ที่เราต้มไว้นะคะ นี่ค่ะน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ที่เราต้มไว้ลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็นอกไก่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็น่องเล็กนะคะ ปีกไก่เล็กนะคะปุยต้มแล้วนะคะ เพื่อจะให้สะดวกนะคะ ไม่ต้องต้มนานอีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วันนี้น้ำยาไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันอีกทีค่ะ เผ็ดใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอน้ำปลาอีกนิดนึง นิดนึงนะคะนี่ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีก อีกสักพักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเติมลูกชิ้นลงไปแล้วก็เติมต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเดือดได้ที่นะคะ นี่ก็จะเอาลูกชิ้นใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เป็นลูกชิ้นไก่นะคะ ที่ปุยทำไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยยังแข็งๆอยู่เลยนะคะ ออกมาจากช่องพอดีนึกขึ้นได้ว่ามีนะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นไก่นะคะ เดี๋ยวรอให้ลูกชิ้นแยกตัวออกจากกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนลูกชิ้นก็แยกออกจากกันสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยเนาะ รสชาติก็โอเคแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้น้ำยาไก่นะคะ น้ำยาไก่ น้ำยาป่านะคะ ทุกคนไม่ใส่กะทินะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ ก็น่ากินอยู่นะคะ ทุกคนนี่ วันนี้เอาน้ำยาไก่มาฝากนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เอาน้ำยาไก่มาฝากนะ น้ำยาป่าไก่นะคะ น้ำยาขนมจีนนั่นเองนะคะ ทุกคน ใครยังไม่มีเมนูก็เอาไปพิจารณาได้นะคะ ง่ายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะทุกคน